ก่อนเริ่มรับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง SD Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่อัปเดตทุกสัปดาห์ วันนี้เราขอนำเสนอรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยกับ Toyota Camry ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่เรียวยาวรับกับกระจังหน้าดีไซน์ทรงหกเหลี่ยมที่ดูทันสมัยและสปอร์ต ไฟท้ายได้รับการปรับแต่งให้มีความล้ำและแฝงความหรูหรา พร้อมกับชุดกันชนใหม่ที่เพิ่มความดุดันและพลิ้วไหวของเส้นสายตัวถัง ภาพรวมภายนอกของ Camry รุ่นนี้สะท้อนถึงการยกระดับความพรีเมียมไปอีกขั้น และยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความหรูหราและสง่างามในสไตล์ Toyota ในด้านขุมพลัง Camry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force ซึ่งพัฒนาให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน และยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ ระบบส่งกำลังยังคงใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ Direct Shift แปด Speed ที่ตอบสนองไวและให้อัตราเร่งที่ดีเยี่ยมสำหรับรุ่นไฮบริดใช้ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดพลังงาน Camry ใหม่ยังคงเป็นรถที่มีช่วงล่างที่สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนน โดยมีการปรับปรุงระบบกันสะเทือนทั้งด้านหน้าและหลังให้เหมาะกับการขับขี่ในทุกสภาพถนน เสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงอย่างเห็นได้ชัดจากการปรับวัสดุเก็บเสียง และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้การขับขี่เงียบและมั่นใจยิ่งขึ้น เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราและความทันสมัย หน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมหน้าจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ และยังมีระบบชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งและไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางและรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบาย ตัวเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น และพนักวางแขนตรงกลางสามารถปรับเป็นที่วางแก้วหรือที่วางแขนได้ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกล เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Camry สองพันยี่สิบหก ครบครันด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ Camry สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มฟีเจอร์ใหม่อย่างระบบปรับความสูงของไฟหน้าอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุก ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยการเตะใต้กันชนหลัง ทำให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทในรุ่นเบนซิน และประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดโดยขึ้นอยู่กับออปชั่นและรุ่นย่อยในแต่ละประเทศ ซึ่งหากพิจารณาจากดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มาถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างมากในกลุ่มซีดานระดับกลาง สรุปแล้ว Toyota Camry สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่เหมาะกับผู้ที่มองหารถซีดานที่ให้ความหรูหรา ความปลอดภัยสมรรถนะและความคุ้มค่าในคันเดียวไม่ว่าจะใช้สำหรับเดินทางในเมืองหรือออกทริปไกลๆ ก็พร้อมรองรับทุกการใช้งานได้อย่างลงตัว